สวัสดีครับ ผมน็อตพรานกครับ วันนี้ผมมีอ่าปลดป้ายนะครับ คันนี้ สองพันสิบเอ็ด Duo ตัว E เกียร์ Auto นะครับนำเสนอหนึ่งคันครับ ผมรีวิวสีให้ดูรอบคันนะครับเนี่ยฮะ สวยมากครับรถทรงดีสีสวยนะครับ เนี่ยครับ คันนี้มาอีกแล้วนะครับ ไฟหน้า ที อาร์ ดี นะครับ แท้นะครับ นะฮะอมฟ้า ครับผม นะฮะ ผมไม่ดูนะครับ กระจังหน้าเป็น ที อาร์ ดี แท้นะครับ แท้ตรงรุ่นเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวผมให้ดูข้างซ้ายนะครับ นะฮะไฟนะฮะ ที อาร์ ดี นะครับ ข้างซ้าย คันนี้มีความพิเศษนะครับ ล้อ BBS นะครับ ล้อเบิกใหม่ ยางเบิกใหม่นะครับนะฮะยางปีนี้เลยนะฮะปียี่สิบสาม ล้อใหม่ไร้รอยนะครับ เฉพาะล้อกับยางก็ประมาณ สองหมื่น กลางๆแล้วครับ นะครับ คันนี้เป็นเครื่องดูโอนะครับ ผมรีวิว สีให้ดูนะครับนะฮะ ปีกข้างตัวใหญ่มีนะฮะปีกข้างแท้ตัวใหญ่เนี่ยฮะ คันนี้เป็นรถเครื่องดูโอนะครับ ฟิล์มเขียวเพิ่งติดใหม่ สี่พัน ครับผม เนี่ยครับ นะฮะข้างหลังนะฮะ ตุ่มยังอยู่เลยฮะยางนะฮะดอกตุ่มยังอยู่นะฮะยางใหม่ปียี่สิบสามนะครับผม นี่ฮะผมให้ดูข้างหลังนะครับ รถเป็นตัว E นะครับเนี่ยฮะ ตัว E E ABS นะครับ นะฮะ แล้วก็ คันนี้ คันนี้ได้ความพิเศษก็คือเครื่องฟิตใหม่ด้วยนะครับ เครื่องฟิตใหม่ เครื่องฟิตใหม่เกียร์เปลี่ยนใหม่นะครับ นะฮะข้างขวานะครับผมไม่ดู เครื่องฟิตใหม่เกียร์เปลี่ยนใหม่ เอาไปใช้ยาวๆนะครับ นุ่มๆขับ อัตราเร่งดีมากนะครับ นะฮะ ไม่ได้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับช้างเผือกแบบนี้เนี่ยฮะ ขอให้ดูข้างในนะฮะคอนโซลนะฮะไม่มีขาดนะครับ นะฮะ แผงประตูครับผม นะฮะแผงประตูเย็บอย่างดีอันนี้หุ้มเคปล่าลายหินอ่อนนะครับ อย่างดีนะครับ นะฮะ ด้ามเกียร์ก็เป็นเคปล่าเกียร์ Auto แท้นะครับ เกียร์ Auto แท้เลยนะครับย้ำ นะฮะ รถชื่อผมเลยนะครับปีสองพันสิบเอ็ดภาษี สิบห้ามิถุมิถุนาหกเจ็ดนะครับ นะฮะปีสองพันสิบเอ็ด แท้นะครับแล้วเป็นตัว E นะฮะผมให้ดูข้างหลังนะครับ เอาไปใช้ก็อยู่ เอาไปขี่ในกลุ่มนี้อยู่หัวหัวนะครับคันนี้ผมบอกเลย ทรงนี้ นะฮะ ภายในสะอาดสะอาดนะฮะ นะฮะพวงมาลัยซิ่ง นะฮะ มีไฟส่องแผนที่นะครับเนี่ยฮะตัว E นะฮะ เบาะข้างหลังสวยๆนะครับเบาะหุ้มใหม่นะครับ พื้นหุ้มใหม่นะครับ พื้นหุ้มใหม่ นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูข้างขวานะครับ เฉพาะเกียร์กับเครื่องก็ เกียร์กับเครื่องก็ประมาณสามหมื่นกว่าสามหมื่นแปดแล้วครับ นะฮะได้ไปคุ้มๆนะฮะรถบอดี้สวยไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำนะครับ นะฮะข้างขวานะครับ นะฮะ นะฮะ แผงประตูหุ้มใหม่สวยนะฮะมี เย็บด้ายแดงคาดนี่ฮะ ผมไม่ดูนะฮะ เกียร์ Auto แท้นะครับนี่ฮะขึ้นครบ ผมติดเครื่องให้ดูครับผม นะฮะ เนี่ยฮะ เกียร์ Auto แท้นะครับเครื่องฟิตใหม่ย้ำว่าเครื่องฟิตใหม่นะครับ มาพร้อมจอ Android เวอร์ชันสิบสองนะครับ นะฮะ เก้านิ้วเต็ม นะฮะ ผมไม่ดูห้องเครื่องนะครับ เครื่องเงียบๆอย่างกับรถบ้านนะครับผม นะฮะ เครื่องเงียบๆอย่างกับรถบ้านเลยนะครับเนี่ย ซอกเซิร์กเดิมหมดนะฮะไม่มีชนหนักตัดต่อเนี่ยฮะ รถบอดี้สวยนะครับ นะฮะฝาครอบครบนะครับฝาครอบ ไอ ดี เดิมครบนะครับ แบตเตอรี่ใหม่เนี่ยฮะ แบตเตอรี่ เอฟ บี เพิ่งเปลี่ยนใหม่เลยนะครับ นะฮะซอกเซิร์กเดิมหมดนะครับไม่มีชนหนักแน่นอน เนี่ยฝากระโปรงแท้นะครับ นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูข้างหลังนะครับ เครื่องเงียบๆอย่างเดี๋ยวผมดึงให้ดู นะฮะเครื่องมึงฟิตใหม่มันดีอยู่แล้วครับผมควันไม่ไหลอยู่แล้ว หม้อน้ำเนี่ยฮะ ยังใส่หล่อเย็นเลยนะครับผม เดี๋ยวผมเปิดท้ายให้ดูนะฮะ ได้ไปใช้คุ้มๆเลยนะครับซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับช่วงลงช่วงล่างดีหมดนะครับ นะฮะฝากระโปรงแท้นะครับผม นะฮะข้างหลังรถใช้น้ำมันอย่างเดียวนะครับ ทางไกลสบายนะครับผมบอกได้เลยขับสนุกมาก นะฮะยางอะไหล่ แม่แรงครบนะครับนะฮะรถ เม็ดอาร์คเดิมโรงงานอยู่ครบนะฮะกาวเดิมโรงงานอยู่ครบหมดนะฮะ นะฮะ เนี่ยนะครับยางอะไหล่อะไรครบนะครับ นะฮะ ช้างเผือกจริงครับคันนี้ เฉพาะล้อยาง ก็คุ้มแล้วครับ เขาล้อแม็กเดิมๆเขาขายกันแสนสองเก้า นี่ได้ล้อแม็กฟิตเครื่องใหม่เกียร์ใหม่ ภายในเลี่ยมๆนะฮะไฟหน้า ที อาร์ ดี คันนี้ผมขายหนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันนะครับ หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพันพร้อมใช้งานนะฮะซื้อไปไม่ต้องซ่อมนะครับ เอาไปขับใช้งานได้เลย ดูรถทดลองขับพรานกห้ากทม นะครับต่างจังหวัดมีบริการส่งเครดิตมีหน้าเฟซนะครับผม นะฮะ วนให้ดูอีกหนึ่งรอบนะฮะ เนี่ยนะฮะ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ